สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องน่ายินดีที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก เพราะสุดท้ายแล้วดวงดีไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูกันว่าจะมีเรื่องน่ายินดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ใบแรกนะคะ Spiritual Quest Enlightenment Fulfillment Splendor ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ9เหรียญนะคะ Star 5ถ้วย 1เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นพลังงานนะของความสวยงาม ความสดใสนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร คุณจะมีเสน่ห์นะ ดูสวยดูหล่อขึ้นนะคะทำอะไรก็ดูดีมากๆเลยช่วงนี้นะ ก็ควรใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกที่ควรนะ ใช้ในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่จะทำให้สำเร็จก้าวหน้านะ หรือใช้เสน่ห์ในเรื่องของ การหาเงินก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ ไม่ผิดศีลธรรมด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นนะในเรื่องของความรู้ความสามารถ ความมีเสน่ห์ของคุณ มันอาจจะมาจากการใช้ความรู้ความสามารถของเราก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องหน้าตาสวยหล่อนะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มีจิตใจอบอ้อมอารีเข้ากับคนอื่นได้ง่าย มันก็จะสร้างเสน่ห์นะ ทำให้เราดูโดดเด่นมีออร่า จนทำให้มีคนเข้ามาสนใจเรามากขึ้นนะคะ อยากจะรู้จักกับเราอาจจะมาชวนไปทำงานด้วยนะ หรือมีการร่วมลงทุนทำกิจการนะคะ ที่มันจะส่งผลดีในเรื่องของผลตอบแทนก็ได้ หรือไม่นะบางท่านช่วงนี้อาจจะไปทำสวยทำหล่อก็ได้นะคะยิ่งถ้าใครทำงานที่ต้องพบปะผู้คน งานเกี่ยวกับทางด้านการบันเทิงนะรูปร่างหน้าตานี่ก็ถือว่าสำคัญมากๆนะก็จะส่งผลให้มีงานนะมากขึ้นแล้วก็ยังสร้างความมั่นใจให้กับเราด้วยนะคะแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าทำกับที่ไหนนะคะอย่าเห็นว่าราคาถูกแล้วไปทำนะก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆมิฉะนั้นนะอาจจะทำแล้วไม่ดีต้องแก้ไขนะเสียความรู้สึกเสียเงินเสียทองเสียเวลาด้วยนะก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆนะคะนะก็จะส่งผลดีในหน้าที่การทำงานแล้วก็รูปลักษณ์นะภายนอกของเราด้วยนะที่ช่วงนี้ชาวราศีมังกรนะจะดูดีมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงที่คุณนะสามารถจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วนะคะสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะใครอยากเรียนอะไรช่วงนี้นะเรียนรู้ได้หมดเลยนะคะ หรือถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เป็นช่วงที่คุณดูจะค้ำเข่งนะกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอาจจะกำลังเตรียมตัวสอบนะคะเพื่อสอบเก็บคะแนนสอบวัดผลหรือสอบเข้าเรียนก็ได้นะคะก็มีแนวโน้มนะที่จะได้คะแนนสอบที่ดีสอบได้สอบผ่านอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ตัวของคุณด้วยนะคะถ้าคุณตั้งใจเรียนนะขยันหมั่นเพียรก็จะทำให้นะได้สอบได้สอบผ่านอย่างที่คาดหวังเอาไว้นะคะเนี่ยสติปัญญาดีนะเฉลียวฉลาดมากๆเลยทีเดียวหรือคุณอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะมีความคิดที่ดียิ่งถ้าใครทำงานที่อาจจะต้องใช้จินตนาการใช้ความคิดอาจจะเป็นงานด้านการออกแบบก็ได้นะคะงานศิลปะวาดรูปนะคะเขียนบทความแต่งนิยายหรืออาจจะเป็นงานทางด้านโฆษณาก็ได้งานบันเทิงต่างๆนะช่วงนี้สามารถคิดงาน create ผลงานออกมาได้อย่างโดดเด่นดีมากๆเหมือนคุณจะมี sense ด้วยนะ sense ที่ดีในการประเมินสถานการณ์ต่างๆในการแก้ไขปัญหานะคะหรือคุณจะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะว่าอย่างคนคนนี้เราควรจะพูดอย่างไรควรจะเข้าหาอย่างไรนะแล้วก็สามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ดีเสมอนะคะซึ่งเซนส์ของคุณมันอาจจะมาจากประสบการณ์ที่คุณได้สะสมมานานก็ได้นะหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณสามารถนำประสบการณ์ต่างๆของคุณเนี่ยมาปรับใช้นะกับงานปัจจุบันให้มันเกิดความสำเร็จก็ได้นะคะเป็นเหมือนดวงชะตาที่กำลังก้าวเดินนะไปสู่สิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะคะคุณจะได้เจอสิ่งที่คุณแสวงหาได้เจอสิ่งดีๆเจอสิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิตนะคะหรือได้พบเจอคนที่ดีก็ได้นะคนที่คอยช่วยเหลือเรานะคะให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือนะหรือเป็นคนที่เข้าใจในความเป็นตัวคุณก็ได้นะคะการที่เรา เหมือนมีใครสักคนหนึ่งอยู่เคียงข้าง อาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนฝูง หรือเป็นคนรักก็ได้นะคะ มีคนที่พร้อมนะรับฟังคุณในทุกๆเรื่องนะแค่นี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดี เป็นเรื่องน่ายินดีครั้งใหญ่ก็ได้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็เรื่องการงานนะก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ มีโอกาสที่งานที่คุณทำอยู่จะสำเร็จเติบโตก้าวหน้านะในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะทำงานเก่ง มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญ แม้ว่าคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่มันอาจจะดูท้าทาย มันอาจจะดูยากขึ้น หรือ คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะ เราอย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งไปกังวลนะคะ มันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ เราก็ค่อยๆลงมือทำ ค่อยๆเรียนรู้นะ สักพักหนึ่งมันก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง แล้วคุณก็จะสามารถไปได้ดีกับงานนั้นๆก็ได้นะคะ ทำงานดีจนได้รับการโปรโมทนะ ได้รับแรงสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นผลงาน อาจจะช่วยส่งเสริมนะคะ ทำให้คุณมีความก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงานก็ได้นะคะ เรื่องการเงินนะก็ค่อนข้างมั่งคั่งนะร่ำรวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดั่งไพ่9เหรียญนะคะ ช่วงนี้นะหยิบจับอะไรทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด สิ่งที่คุณนะกำลังเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจมันกำลังส่งผลดีทำให้คุณนะคะ ก็เตรียมนะกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จกันได้เลยนะคะนะถึงขั้นนะอาจจะได้เป็นเศรษฐีนีเป็นเศรษฐีในไม่ช้าเลยก็ได้นะ ช่วงนี้ดวงการเงินเปิดรับคุณแล้วนะคะ ดังนั้นนะขอให้ขยันทำมาหากินก็จะทำให้มีเงินมีทองเข้ามาเพิ่มมากขึ้น หรือคุณอาจจะได้เจอช่องทางในการทำเงินใหม่ๆก็ได้นะคะได้เจอลู่ทางนะในการทำเงินเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสนะคะที่จะได้เงินพิเศษ เงินโบนัส เงินตกเบิก หรืออาจจะเป็นเงินค่าล่วงเวลานะคะเงินต่างๆที่มันสมควรจะเป็นของคุณนะ คุณก็จะได้รับนะคะ แต่อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะ แม้ว่าเราจะหาเงินได้เยอะ แต่ก็อาจจะเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวไปบ้างนะคะนะเงินก็ใช้ไปกับเกี่ยวกับความสวยความงามนะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะหมดเยอะหน่อยนะ เรื่องความสวยของเรา ภาพลักษณ์ของเรา เสื้อผ้า เครื่องประดับต่างๆนะคะ บางทีก็ซื้อเพราะความนะอยากความมีกิเลสล้วนๆเลย คือถ้าซื้อมาแล้วนะคะ มัน มันทำให้เรามีความสุข มันเหมือนเป็นรางวัลชีวิตให้กับเรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะ ก็สามารถซื้อได้ แต่ว่าราคาก็อย่าแพงเกินไป หรืออย่าซื้อเยอะเกินไปนะคะ ก็ต้องมีลิมิตในการใช้จ่ายเงินด้วยนะ เรามีสติในการหาเงิน เราก็ต้องมีสติในการใช้จ่ายเงินด้วยนะ ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ มีดวงนะของความสมหวังนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนานะ มันกำลังจะเป็นจริง มันกำลังจะสำเร็จนะคะ เหมือนเราคิดอยากจะให้เป็นอย่างไรนะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ รวมถึงชีวิตของคุณดูจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ อาจจะมีอะไรหลายอย่างที่มันเคยเป็นปัญหา มันเคยทำให้คุณไม่สบายใจนะ มันก็กำลังคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น คุณจะดูสดใส มีชีวิตชีวา มีความหวังกับชีวิตมากขึ้นนะ รวมถึงอนาคตอันสดใสนะคะ ที่เหมือนทำให้คุณมีพลังใจ มีแรงบันดาลใจในการก้าวเดินต่อไปนะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงได้รับรางวัลเกียรติยศหรืออาจจะเรื่องของการสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณทำก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าจะเกิดความสำเร็จในทุกทิศทุกทางนะคะ สมหวังดังที่เราปรารถนา หรืออะไรที่เหมือนเราจะ ผิดหวังหรือเคยหมดหวังกับสิ่งนั้นแล้วนะคะ อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ ดังไพ่สตาร์นะคะ อะไรก็ตามแต่นะ มันเป็นไปได้เสมอถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณพร้อมประทานพรความโชคดีความสำเร็จมาสู่ตัวคุณด้วยนะคะเนี่ยมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ แล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะคว้าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะที่มาจากความสามารถมาจากการ ใช้นะคะพรสวรรค์ในตัวของคุณด้วยนะหรืออาจจะทำงานใหญ่สำเร็จได้งานใหญ่มาทำนะคะถ้าเราทำบรรลุตามเป้าหมายมันก็จะหมายถึงเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอีกด้วยนะโชคลาภที่มันอาจจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรืออาจจะเป็นความสำเร็จที่มันเกินความคาดหมายของตัวเราก็ได้นะคะสำหรับใครนะที่อาจจะมีความทุกข์นะคะหรือมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องหนักใจอะไรก็ตามแต่นะไม่ว่าจะเป็นปัญหางานเงินนะคะหรือปัญหาครอบครัวต่างๆนะคะช่วงนี้นะก็ขอให้อดทนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอในบางปัญหา เราอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะที่เป็นตัวช่วยทำให้ทุกอย่างมันจบสิ้นไปได้นะคะ หรือต้องอาศัยการปล่อยวางนั่นแหละนะถือไว้มันก็หนักนะคะ มันก็เครียดนะบางเรื่องเราก็ต้องปล่อยวางไปบ้าง มันก็จะทำให้จิตใจเราเบาลง พอเบาลงเราก็มีความสุข แล้วก็ทำให้มีกำลังใจนะในการใช้ชีวิตในการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะนะก็เป็นดวงของการได้หลุดพ้นจากวิบากกรรม หมดทุกข์หมดโศก นับจากนี้นะชีวิตของคุณก็จะมีความสุข มีความสดใสนะชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ แม้ว่าคุณอาจจะต้องเจอบททดสอบ เจอบทเรียนที่มันอาจจะเป็นอุปสรรคในชีวิตอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณมีความอดทนพยายาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากต่างๆไปได้ นับจากนี้นะชีวิตของคุณก็จะมีสิ่งดีๆ มีโชคลาภ มีความสำเร็จมากมายที่รอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางนะคะ ก็ขอให้คุณคิดดีทำดีนะพูดแต่สิ่งที่ดีเข้าไว้นะคะกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ ขยันหมั่นเพียรนะเชื่อเลยว่าชีวิตของคุณก็จะได้ดีอย่างแน่นอน ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะก็ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆปังๆ ตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ